สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับ Luna Origin กันอีกแล้วนะครับทุกคนช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่า Luna เนี่ยมาแรงจริงนะครับแล้วก็เล่นสนุกเล่นเพลินด้วยนะครับตรงนี้พี่ก็สร้างกิลด์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีหลายคนเลยนะครับที่มาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของคอนเทนต์ที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับคอนเทนต์ที่เราจะทำในวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงการทำอาวุธนั่นเองนะครับ ก็คงจะเป็นคำถามสำหรับหลายๆคนนะครับที่เริ่มเล่นแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับว่าเราสมควรจะทำอาวุธอุปกรณ์นะครับหรือว่าหาของมาใส่เนี่ยตอนไหนนั่นเองนะครับ จริงๆนะครับการทำเนี่ยนะครับมันจะ ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไร ต้องมีแผนในการทำนิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่เล่นใหม่เนี่ยนะครับก็จะต้องไปตามหาในส่วนของประดับตามมอนอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่จริงๆนะครับไม่จำเป็นนะครับ ก็คือประดับเนี่ยนะครับ อันเนี้ยเป็น trick เลยนะครับ trick คือแบบหลายช่องไม่เคยบอกกันเลยนะครับวันนี้ก็เลยเอามาแชร์กันนะผมในส่วนของอุปกรณ์นะครับพูดถึงอุปกรณ์ก่อนแล้วค่อยมาพูดถึงประดับนะผมอุปกรณ์นะครับ ทำช่วงไหนถึงจะคุ้มนะครับทำช่วงไหนดีใช่ไหมอุปกรณ์นะครับแนะนำให้ทำประมาณช่วง 46 นั่นเองนะครับช่วงเลเวล 41 เนี่ย นะครับให้เราเตรียมฟาร์มของเลเวล 46 เลยนะครับ แล้วถ้าเราได้ของ 46 มาล่ะพี่นะครับเราทำเลยไหมนะครับ ไม่นะครับต้องดูก่อนนะครับผมว่าของที่เราได้มานะครับเป็นเกรดอะไรนะผมเราจะทำของก็แต่เมื่อเป็นของเกรด A นะครับแล้วก็มีดาวเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ยสัก 5 ดาวเป็นอย่างต่ำนะครับผมถ้าดาวมันน้อยนะครับการตีบวกนะครับหรือว่าการยัดหิน option เข้าไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้มค่านะผมแล้วดาวล่ะครับดาวมันมีผลยังไงกับอุปกรณ์ใช่ไหมมันเป็นคำถามพ่วงกันมานะผม อย่างนี้นะครับให้เราดูที่อุปกรณ์ที่พี่ขึ้นให้ดูนะครับ ไม้เท้า เขาของยูนิคอร์นนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นไม้เท้าระดับธรรมดานะผมที่มี status โจมตีเวทอยู่ที่ 3,000 นะผมแต่นะครับ ไม้เท้ายูนิคอร์น ที่มี4ดาวนะครับจะมี damage อยู่ที่ 4,600 นะครับไม่มีดาว 3,400 นะครับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับพันกว่าเลยนะครับพันกว่าเนี่ยไม่ใช่ status น้อยๆนะครับฉะนั้นนะครับ การที่เราเอาของมีดาวมาทำเนี่ยจะค่อนข้างคุ้มกว่านะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นนะครับนั่นก็คือหิน option หินเสริมแกร่งต่างๆนะครับช่วงนี้เนี่ยมันยังหายากอยู่นะครับมันจะหาได้ง่ายเนี่ย อาจจะต้องรออีกสักหน่อยนะครับสักเลเวล70เริ่มมี เปิดดันนู่นดันนี่นะครับเปิด World Boss อะไรพวกนี้เนี่ยก็จะพอหากันได้ง่ายขึ้นนะครับ ยกเว้นคนที่เป็นสายเติมนะครับพี่เนี่ยฟรี 100% แน่นอนครับไม่เติมสักแพ็คเลยนะครับแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับในชุมชนเนี่ยก็อยู่ที่อันดับ 11 ของเซิร์ฟนะครับในส่วนของหอคอยไร้สิ้นสุดนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มาพูดในส่วนของเรื่องอุปกรณ์ให้ฟังกันเนาะนะครับในส่วนของอุปกรณ์ทีเนี้ยเราก็รู้กันแล้วใช่ไหมนะครับว่าอ๋อเราต้องเอาอุปกรณ์ระดับ A ที่มีดาวนะครับยิ่งดาวเยอะเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดีในการทำนะผม ใช่ไหมทีเนี้ยนะครับเราก็มาพูดถึงในส่วนของเครื่องประดับกันบ้างนะครับอันนี้เป็นประเด็นนะครับมองที่ตัวกระเป๋านะครับก็จะเห็นว่าพี่มีประดับ A เนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็มองที่ของที่ใส่นะครับก็จะเป็นประดับ C level 1ด้วยนะประเด็นประดับ C level 1แต่ว่าของที่อยู่ในตัวเนี่ยเป็นประดับ A level 51นะครับอ้าวใช่ไหมทีเนี้ยมีคำถามนะครับอ้าวแล้วทำไมพี่ถึงไปใส่ ประดับ C ซึ่งมันขั้นต่ำกว่าแล้วก็แค่เลเวล1นะครับ ตรงนี้เป็นประเด็นจริงๆนะครับผม ให้เรามองที่ status นะครับผม ด้าน ขวาตรงกลางหน้าจอนะครับด้านขวาจอทึบๆเนี่ยนะครับสีดำๆเนี่ยมันจะมี status ขึ้นมานะครับนั่นคือ status ของที่เราสวมใส่นะครับส่วนสีขาวนะครับตรงกลางหน้าจอเนี่ยนะครับจะเป็น status ของอุปกรณ์ที่เราหยิบขึ้นมานะครับ จะเห็นว่านะครับในสร้อยคอนะครับระดับ C level 1เนี่ยนะครับกับสร้อยคอนะครับ ระดับ A level 51เนี่ยนะครับมีความต่างกันตรงที่ว่าพลังป้องกันนะครับผม สร้อย A เนี่ยนะครับเลเวล51นะครับจะมีพลังป้องกันที่สูงกว่านะครับแต่ว่าสร้อย C เนี่ยจะมีต้านธาตุเข้ามานั่นเองนะครับ ในเกม Luna Origin เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด4ธาตุนะครับนั่นคือธาตุแสงธาตุพิษ ธาตุไฟธาตุน้ำแข็งนั่นเองนะผม monster แต่ละตัวนะครับแต่ละที่เนี่ยก็จะตีเป็นธาตุที่แตกต่างนะครับหนำไม่ซ้ำนะฮะยังมีเผ่าพันธุ์ต่างๆด้วยครับไม่ว่าจะเป็น undead เผ่าพันธุ์นักรบอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะมีแทรกเข้ามาอยู่ในเกมเนี่ยซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปอธิบายในรายละเอียดตรงนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับเรามาพูดถึง status ของเครื่องประดับกันก่อนนะครับผมจะเห็นได้ว่าพวกนี้เนี่ยมันจะมีต่างกันนะครับเอ้า แล้วอย่างนี้ผมจะหามาจากไหนนะครับผมคือเครื่องประดับเนี่ยนะครับใครที่เล่นมานะครับประมาณวันที่2นะครับจนนะครับ dungeon เปิดนะครับ dungeon เนี่ยนะฮะ dungeon ทรัพยากรเปิดนะครับให้เราลง dungeon ทรัพยากรนะครับไปขุดในส่วนของทับทิมนะครับผมเอามาแปรรูปนั่นเองนะครับ เอามาแปรรูปนะฮะ ทับทิมแปรรูปนะครับได้ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับที่ใครก็ตามนะครับเล่นวันแรกปุ๊บสามารถลงดันเหมืองได้นะครับก็ไปลงดันเหมืองรีบไปลงดันเหมืองฮะขุดทับทิมมาเลยฮะ เอาทับทิมมาแปรรูปนะครับผมขึ้นแปรรูปนะครับ แปรมาเสร็จนะครับให้เข้าไปที่เจรไนนะครับทุกคนมันก็จะมีแหวนของเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น fix ไว้เลยนะครับว่าแหวนที่เราสร้างเนี่ย จะสุ่มได้แค่นะครับจะบังคับได้แค่ระดับ C เท่านั้นนะครับจะไม่เปลี่ยนนะครับยกเว้นเราจะมีแหวนที่ระดับสูงขึ้นไปนะครับ เนี่ยก็จะมีแหวนที่ระดับ เลเวลเท่าไหร่เอ่ยนะฮะ26 ขึ้นไปนะมันก็จะมีระดับ B เข้ามานั่นเองนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมพวกนี้เนี่ยมันจะมี3 status นะครับซึ่งมันจะดีกว่าของที่ไป drop ในแผนที่มากๆเลยนะครับยังไงก็ให้ craft กันมาใส่ตั้งแต่เวลแรกนะไม่ต้องไปเพียร drop นะครับจาก monster นะครับผม drop มาถ้ายังไม่ได้ craft ก็เอามาใส่ได้นะผมแต่ถ้า craft แล้วนะครับพยายามบังคับให้มันได้6ดาวนะทุกคนแล้วค่อยไปตีบวกหรือว่าทำอะไรก็ตามแต่นะครับมันยังใส่ได้จน51แต่คิดเอาแล้วกันนะทุกคนไม่รู้ว่า56เนี่ยนะครับประดับ56เนี่ยยังจะน้อยกว่าหรือเปล่านะครับผม ในส่วนของพวกพลังป้องกันหรือพลังป้องกันเวทเนี่ยนะครับตรงนี้อาจจะมากกว่าในส่วนของแหวนที่เราใส่อยู่แล้วนะทุกคนแต่นะครับมันก็เหลื่อมกันเป็น 1.50 อะไรประมาณนี้นะครับมันจะเป็น 0.50 อะไรเงี้ยก็อาจจะเห็นผล ไม่เยอะนะครับประมาณ ไม่เกิน10หน่วยประมาณนั้นนะครับมองว่าใส่พวกต้านทานธาตุเข้ามาเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีความถึกขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนนะไม่ใช่ว่าไปกันเวทแล้วก็กันแค่กายภาพเพียวๆนะครับเวลาโดนธาตุเข้าไปเนี่ยมีสะดุ้งนะครับ นะตรงนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับในส่วนของ การทำอุปกรณ์ในส่วนของ Luna Origin นะครับว่า ทำตอนไหนนะครับแล้วก็ประดับเนี่ยจำเป็นต้องไปหา drop ไหมนะครับหรือว่าจำเป็นจะต้องทำยังไงถึงจะมีใส่นะครับ สรุปให้คร่าวๆนะครับอุปกรณ์นะครับทำนะครับตั้งแต่เลเวล46 5 ดาวขึ้นไปนะครับจะดีมากๆนะครับจะไม่เปลืองหินเสริมแกร่งไม่เปลืองหิน option นะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะขึ้นเลเวลมันจะขึ้นยากนะครับแล้วก็ใช้ได้ยาวๆนั่นเองนะครับในส่วนของประดับก็อย่างที่บอกนะครับสามารถลง dungeon ทุยฮะ dungeon เหมืองนะครับวันแรกได้ก็สามารถได้มาใส่แล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องไป drop ตาม monster นั่นเองนะครับดีกว่าเยอะแยะเลยนะครับ หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์นะครับทุกคนยังไง EP นี้ก็ต้องขอตัวลาแล้วครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับวันนี้บ๊ายบายแล้วครับ